ตรวจ
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้มานั่งคุยกับเขาเจ้าเป็นฮอดพยาบาลอยู่ลาวมีฮอดร้านขายยาเนี่ยเป็นเภสัชเนาะคุณนิ่มเนาะ
อืม ค่ะ
ครับ เพิ่นก็กินก็โทรไปถามข่าวเบิ่งเพิ่นก็เพิ่นก็ดีขึ้น
สามารถตอบโจทย์ได้หลาย
ได้เลยครับได้เลยแต่แต่แต่ตัวนี้ผมก็บ่กล้าว่ารับประกันได้ซุโรคนะแต่ว่าเท่าที่เห็นมาผมแนะนำบ่ผิดหวังจักคน
ค่ะ อืม ค่ะ บ่ผิดหวังจักคนจากการที่แนะนำไป
บ่ ครับจากการที่แนะนำไปบ่ผิดหวังจักคนเลย
ก็คือส่ำให้เป็นวิทยาทาน ส่ำบอกบุญกันเนาะ
ครับครับบางบางบางมื้อสองมื้อนี่ก็มีบางปีใหม่บ่ก่อนสงกรานต์สงกรานต์ก่อนสงกรานต์ครับ
ค่ะ อาก่อนสงกรานต์
ญาติพี่น้องผมก็มาจากไต้หวัน
ค่ะ
ครับขับรถมาจากไต้หวันนี่พี่ชายพี่ชายแฟนนี่มาจากไต้หวัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ตรวจมาจากพุ่นว่าเป็นมะเร็งเริ่มเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ตับเริ่มต้นเป็นแล้วแต่ว่าสภาพออกอาการคือขับรถไปนี่มือจะหงิก
เริ่ม อืมจัง
มือหงิก
เป็นจัง
ตีนจะหงิกจะจังแล้วนะมันจะจังแล้วนะแต่เราต้องลงไปนวด
ค่ะ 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 อื
สะก่อนจากสามรอบทั่วจุฮอดภูเวียง
ม อา
สามรอบ
ค่ะ
ครับวันนี้บังเอิญเลยแฟนเลยหูข่าวว่าไอ้แล้วก็เลยโทรบอกว่าเจ้าอยากเจ้าอยากเซามาหาข่อย
ค่ะ
เพิ่นเสือเพิ่นก็เลยมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ไปลองแค่จัดไปลองแค่เท่าไหร่หกเม็ดหรือถึงนี่แหละ
จัก หกเม็ด <laughs> แล้วอาการเป็นจั่งใดคะ
เฮ้ยสองเม็ดแรกได้เรื่องเลย
อ๋อ สองเม็ดแรกนี่รู้สึกว่าดีขึ้นเลย
บ่หงิกเลย
บ่หงิกเลยขับรถ
เอาแค่ว่าบ่หงิกแค่นั้นแหละเอาไปว่าจริงๆแล้วเจ็ดสิบกิโลนี่นวดสามเทื่อเนี่ย
อืม จ้ะ
เจ้าว่าสิซ้ำใดเนาะ
ค่ะ
คนเฮา
ค่ะ
ครับอันนี้เห็นผลเลยแล้วนี่แล้วก็กินบักถล่มทลายกันคือว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้นั่นแหละมันบ่เป็นล่ะเด้
อืม ก็คือซุอย่างแหล้วเนาะคันแม่นลองแล้วดีขึ้นก็คือติดตาม
มันบ่เป็นเขามั่นใจเด้ มันเห็นผลทันทีหมายถึงว่า
ค่ะ มันเห็นผลทันที
หมายถึงว่าแกได้นวด
จ้ะ
แล้วนี่คนมันก็ดำบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะบ่มีสีสัน
ครับ ครับคนมันก็ดำมันก็จอยดำจอยดำเสร็จปุ๊บบัดนี้เมื่อเราอัดตัวนี้เข้าไปครบชุดที่เขาแนะนำนั่น
ค่ะ ค่ะ
มันฟื้นขึ้นเดี๋ยวนี้อยู่ไต้หวันแล้วก็สั่งไปกิน
อืม ขนาดอยู่ไต้หวันก็ยังโทรมาสั่งสั่งไปกิน
สั่งไปกินครับ ครับสั่งไปกิน
นะคะ แล้วบัดทีนี้อาการ อาการที่เป็นที่หมอวิจัยตัวพี่เองน่ะค่ะ ว่าเป็นโรคหยังคะที่แท้จริงแล้ว
ที่แท้จริงของผมก็คืออ่ากระเพาะย่อยอาหารบ่ได้
ค่ะ หนึ่ง กระกระเพาะย่อยอาหาร
เมื่อสภาพคือไม่สามารถสร้างพังผืดมาย่อยอาหารได้แล้วเพิ่นว่าจังซี่
ไป ค่ะ หมอคนที่หนึ่งติหนิ
หมอคนที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้ววันนี้อาการที่คุณเป็นคือจากอาหารนี่แหละบ่สามารถส่งไปเลี้ยงตับไตไส้พุงหัวใจได้
เออ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันสู้มันเลยโต
ค่ะ ค่ะ
อ่าพวกนี้มันสู้มันเลยโตหมายถึงว่ามันสู้มันสู้มันดูดมันว่าหน้าที่ของมันคือมันจะฟอกเลือดฟอกหยังมันก็เฮ็ดของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เมื่อมันมาบ่ได้มันก็ขาดขาดขาดหายหายมันก็เลยโต
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับมันก็เฮ็ดให้สมมุติว่ามันเป็นอันนั้นเป็นนี้มันก็เป็นขึ้นมา
ค่ะ
ก็เลยเป็น
ค่ะ แล้วก็
อ่าโรคหัวใจ
หมอ หมอคนที่สองได้ระบุว่าเป็นโรคหัวใจ
หมอคนที่สองโรคหัวใจหมออรไทย
ค่ะ
หมออรไทย
หมอคนที่สาม
หมอคนที่สามนี่ก็บ่มีละมีสองหมอนี่แหละมีสองหมอครับ
มีสองหมอ แต่ว่า แต่ว่าก็คือมีแต่ อาการที่ว่าถือว่าหนักเลย
หนักเลยบอกว่าบ่มียารักษา
<laughs> บ่มียารักษาอยู่ได้แค่ปีกว่าสองปีนั่นติ
อ่า นัด นัดตรวจผมหนึ่งปีเอามีที่ไหนว่าปีหน้ามาหาพบกันใหม่นะเขียนวันที่ให้พร้อม
ค่ะ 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 แล้วตอนนี้ก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรง
ตอนนี้ก็บ่ไปหาหมอเลยครับ
บ่ไปหาหมอเลย เป็นคนย้านหมออยู่แล้ว
เป็นคนบ่บ่ครับคือรู้อาการเขาเขารู้ว่าเขารู้ว่าเจ้าเขาเขาเฮ็ดหยังได้แล้วดีขึ้นแล้ว
<laughs> รู้อาการ ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็รู้เขาอยู่แล้ว
จากที่การกินพริกกินกระเทียมกินหยังบ่ได้เดี๋ยวนี้กินได้แล้ว
บ่ไป โอ้สารพัดอย่างครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้แล้ว
ก๋วยเตี๋ยวของดองหน่อไม้ดองกินได้หมดแต่ก่อนนี่เอ้ย
อืม
ย่านหลาย
ตั้งแต่ถือกินก็ยังย่างหนีติ
โอ้ยย่านหลายครับเดี๋ยวนี้โอ้บ่ได้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับตำส้มยังได้แล้ว
ค่ะ แล้วบัดทีนี้เอ่อคะแนนที่สิให้กับผลิตภัณฑ์อัลฟาฟาผักเม็ดของเราเนี่ยค่ะ สิให้คะแนนได้หลายปานใด
โอ้ผมนี่ให้เต็มร้อยเลย
ให้เต็มร้อยเลยติ
ครับเพราะว่าผมแนะนำคนมาหามาหลายอย่างญาติผมจังพวกที่มาหาอยู่นี่
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีคนบุญบุญบุญบ่ฮ้อนก็มีที่เพิ่นมารักษาเพราะว่าบังเอิญว่าความคิดของเพิ่นนี่ที่เพิ่นตายนี่หลายคนที่เพิ่นตายมื้อวานมื้อวานนี่ก็ญาติก็ตายผู้หนึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เอาให้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าความคิดของเพิ่นว่าคือเพิ่นเชื่อหมอ
ค่ะ
เพราะเพิ่นอยู่ในในในขั้นที่ว่าฉายแสงแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นฉายแสงอยู่เพิ่นจะต้องปฏิบัติตามฉายฉายแสงถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นสู้อีกจักหน่อยคือมา
ก็คือ
โน้มน้าวมาทางเฮาจักหน่อยนี่เพิ่นเชื่อเพิ่นอาจจะมีโอกาสหาย
ค่ะ ค่ะ ก็คือเพิ่นเพิ่นบ่กล้าลองลองแนวอื่น
ครับ ครับเพิ่นเข้าคีโมแล้วเพิ่นก็เลยว่าเข้าคีโมเข้าคีโมก็ยิงแสงคือจังงัวจังควายนี่เนาะเป็นตาย้านคือหยังนี่เนาะ
อ่า ค่ะ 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 อ่า แล้วบัดทีนี้
ไหม้เบิดเนาะคอเนาะ
อยากจะบอกกับพี่น้องเรานะคะทางบ้านว่าจั่งใดแหน่กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
โอ้อยากจะบอกกับพี่น้องถ้ามีเงินก็กินโลดเด้อครับเด้อ
ค่ะ
หายแท้แน่นอน
ค่ะ
มาหลอกมาเล่งยาผู้บ่สมบูรณ์ซ้ำต้นไม้ได้ปุ๋ยล่ะครับอืมเพราะว่าเขาเฮ็ดมาดีอีหลี
<laughs> ค่ะ
ผมก็เงิดว่าเขาเฮ็ดมาดีครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมก็อยากขายอยากขายเด้
ค่ะ
ผมก็อยากเป็นเพราะว่าผมรู้แล้วว่ามันหายแน่นอนน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวผมเป็นคนการันตีว่าหายแน่นอน
ค่ะ
โรคตับผมก็แนะนำเขามาแล้ว
ค่ะ
ครับเบาหวานพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเบาหวานความดันพ่อแม่ผมเป็นหมดครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ครอบครัวผมคุ้มเอานี่คุ้มหมด
แต่กี้ครอบครัวสารพัดโรคเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นครอบครัวสุขภาพดีแล้ว
สุขภาพดี
ค่ะ
ครับคือรับประกันได้
กับอัลฟาฟาผักเม็ดจ้ะ
ครับรับประกันได้
รับประกันได้
รับประกันพ่อประกันแม่ได้
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญว่าเพราะเพราะสภาพของการซื้อเขามันมันมันหนักมันต้องซื้อหลายเนาะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันบ่แม่นซื้อกินแต่ผม
ค่ะ
ปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผมก็ซื้อให้กินจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเด้อเนี่ยพอพอมันพอพอเฮาเบาลงเพราะว่าร่างกายเพิ่นแก่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เป็นค่อยๆเป็นขึ้นมาความดันก็บ่ปกติเบาหวานก็บ่ปกติ
ค่ะ
ก็ซื้อไปชุดมาอีก
ค่ะ
ก็หาย
ค่ะ
ครับเพิ่นก็หายเพิ่นก็ปกติเดี๋ยวนี้พ่อผมก็ปกติพ่อผมอยู่กุดกว้างเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ก็ปกติ
อืมปกติเนาะ
ครับ
ค่ะ กา
กินลำไส้เนี่ยเราสิเว้าออกมาเนี่ยจะเหม็น
อืม
ลำไส้ท้องเนี่ยเหมือนกับมันเน่านะมันเหมือนกับมันเน่า
ค่ะ
เรานั่งใกล้ๆกันนี่สิเหม็นฮ้อนๆเรานั่งกรุงเทพอมฮ้อนจนลิ้นเราสิซอด เราอยากอายเขาเรายันเหม็น
ค่ะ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 
ผมให้กินที่นี่ล่ะ
ค่ะ ก็คือ
บ่มีกินเลย
บ่มีกลิ่นเลย
ครับ
ดีแท้
ครับเว้านี่เหม็นปากเหม็นแบบนั่งนี่เหม็น
ค่ะ
นั่งเหม็นคือคนเน่านี่
ค่ะค่ะ
พอพอของผมนะเดี๋ยวนี้เราก็เจ็ดสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงเลยนี่
เดี๋ยวนี้ก็แข็งแรงเป็นครอบครัวสุขภาพดีแข็งแรงกันซุผู้ซุคน
ครับ ครับ บีบ เดขามาให้บีบในแข้งนี่บุ๋มอุ้มอุ้มอิ่มอิ่มเดี๋ยวนี้บ่เป็นหยัง
อื
บุ๋มกันนิดนิด
มก็มี ค่ะตามตาม
ครับ ตามวัยของเพิ่นครับ
ตามตามวัยของเพิ่น
แต่ก็ดีก็ทุกคนเลยนะครับ
ค่ะซึ่งอะบัดนี้ก็คือว่าทางบ้านนะคะอาจสิสงสัยว่าโอ้จ้างหน้าม้ามาเว้ากันบ่จั่งซี้เอ่อพี่อ่าพี่ลือเดชนะคะพอที่สิให้เอ่อเบอร์โทรพี่น้องได้บ่กล้ากล้าการันตีบ่ว่าข้อความทั้งเบิดที่เว้านี่เป็นความจริง
โอ้ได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 ้ครับได้ครับ ครับ ครับครับกล้าการันตี
ค่ะเบอร์เบอร์โทรเบอร์หยังค่ะ
ตัวเบอร์มาศูนย์แปดสาม
ค่ะ
สองแปดหก
ค่ะ
สามสามแปดแปด
สามสามแปดแปดก็คืออยู่บ้านเลขที่
อ่า อ่าแปดสี่
ค่ะ
กินนรีรีสอร์ทครับขอนแก่นมาโหลดครับบ้านคำไฮ
ค่ะ เอ่อเขามาถามได้เลยแม่นบ่
เขามาถามได้เลยอยู่หนองโคตรหนองโคตร
<laughs> ค่ะ
มาหนองโคตรถามรีสอร์ทกินนรีอยู่ไส
อืมกล้ากล้าบอกหม้องอยู่ขนาดนี้
ผมเป็น มาเลยอ่าเป็นเจ้าของมาเลยครับ
ค่ะ
ยินดีรีตนศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมรีตนคนป่วยผมรีตนผมผมเห็นเพิ่นมาเป็นคนป่วยเพิ่นมาหาหมออยู่แล้วเพิ่นมาพักถามถ้าตรวจถ้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรวจแล้วเขาเจ้าสินัดฟังผลมื้ออื่นเขาเจ้า
ก็คือ
สกลนคร
ค่ะอยู่ไกล
มันไกลเพิ่นบ่กลับเพิ่นก็มาหาที่นอนสิเพิ่นก็เซมาครับเพิ่นก็มาก็เห็น
ค่ะค่ะ อื ม จำบอกบุญกันเนาะ
ครับเห็นกับพ่อก็บอกที่ตนเพิ่น
ค่ะค่ะ อ่ามื้อนี้ค่ะดีเจสาวผักเม็กนะคะก็ปลื้มจิตปลื้มใจหลายเนาะค่ะที่ได้มาพ้ออ่าคุณพี่ลือเดชนะคะในการที่แชร์ปัญหาสุขภาพสู่กันฟังแล้วก็ได้มีการบอกบุญบอกทานต่อพี่น้องอาจสิบ่แม่นพี่น้องเจ้าของแท้ๆหัวแต่พ้อหน้ากันแต่ว่ารู้จักว่าเพิ่นเป็นโรคเป็นภัยเนาะ
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
ก็บอกต่อแล้วได้มีอาการดีขึ้นก็หลายผู้หลายคนคือกันนะคะมื้อนี้ดีเจสาวผักเม็กก็ขอขอบพระคุณหลายๆ
ครับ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 
นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับ